คุณนก
ค่ะ
เย็นสบายจริงๆนะ
เย็นค่ะ
พอบ้านที่มันมีหลังคา
นั่งพักตรงนี้สบาย
มี terrace อย่างเงี้ยนะตอบโจทย์มากเลยนะนั่งสบายทีเดียว
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนั่งสบายๆชิวๆบ้างนะครับกับ CNroof on air ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าสิ่งที่เราจะพามาครับมีคนถามมาเยอะมากๆในเพจของเราครับกับการต่อเติมครัวหรือลานซักล้าง
โซนซักล้างค่ะ
เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ไหมสามารถรับทำไหม
รับค่ะ
รับนะ
ตอบโจทย์ได้แล้วก็ทำการใช้งานใช้จริง
ตอบโจทย์ได้ ใช้จริงเลยนะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมที่อยากจะมีโปรเจกต์หรือโครงการที่จะต่อเติมนะครับด้านหลังบ้านนะครับทำโครงหลังคาหลังบ้านนั่นเองเดี๋ยว
ค่ะ
EP นี้เราจะพาไปชมกันนะครับเอาไปสิจ๊ะนั่งเพลินอีกแล้ว อยู่ด้านนี้เนาะไป
ไป
โอ้โหเข้ามาสู่การต่อเติมหลังบ้านที่ทุกคนเขาอยากจะทำมากแล้วคุณนกนะทาง
ค่ะ
CNroof เนี่ยรับทำอะไรบ้างเกี่ยวกับหลังบ้านของบ้านนี้
จุดนี้เรารับทำลงเข็มเทปูนปูกระเบื้องแล้วก็งานโครงสร้างหลังคา
ลงเข็มเทปูนปูกระเบื้องนะครับก็เริ่มตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปจนหมดเลย
เทปูนปูกระเบื้อง ใช่ค่ะเดิมเป็นพื้นที่ดินแล้วลูกค้าต้องการพื้นปูนในเรื่องของโซนซักล้าง
เราก็รับทำอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างมีการปรับหน้าดินมีอะไรอย่างนี้ทั่วไป
ใช่ค่ะการเทปูนของเราก็คือมีการลงเข็มเคลียร์พื้นที่ปรับหน้าดินบดอัดทราย
บดอัดทราย
ค่ะปูตะแกรงไวเมดหนา6
นะครับ
มิลนะคะ
แล้วเราก็มาเทคอนกรีตให้เท
ใช่คอนกรีตของเราก็คือเป็นคอนกรีต ซีแพค
ผสมเสร็จเลย
สมสำเร็จค่ะ
นะครับแล้วก็ค่า strength ที่ 240 เขาเรียกว่าเป็นค่าแรงกดแนวดิ่งนะคุณผู้ชมนะที่กดลงไปเนี่ย240
ค่ะได้ค่ามาตรฐาน
กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรมันจะทำให้เราเนี่ยแน่นมากนะและก็ข้อดีเลย
ค่ะ
การใช้รถปูนผสมเสร็จเนี่ยมันค่ามาตรฐานดีนะครับและเร็ว
ใช่ค่ะแล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะ
เนาะ แล้วเหมือนหลายๆคลิปที่เราเคยให้ดูนะครับถือว่าดีนะครับอ่ะเราเริ่มจากฐานรากเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลงเป็นเสาเข็มปูพรมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเข็มหกเหลี่ยมเป็นลงแบบปูพรมสับหว่างฟันปลาทั้งหมดเนี่ย34
ประมาณกี่ต้น
ตารางเมตรได้พี่ใช้อยู่ที่ประมาณ20 ต้น
20 ต้นกระจายทั่วไปปูพรม
ค่ะ ใช่ค่ะกระจายทั่วไป
เพราะฉะนั้นเรื่องแรงกดแรงการทรุดตัวเนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้เลยนะครับหลังจากนั้นนี่มีสวยๆแล้วนี่เราจะเมนี่เลย
ค่ะ เทปูนเสร็จก็ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้องลายที่เรา
ลูกค้าก็จะเลือกลายมาได้
เลือกลายแบบที่เราต้องการได้เลย
ใช่ค่ะค่ะ
แต่ถ้าปูแบบนี้เลยเอาแบบมาตรฐานที่เราใช้กันเนี่ย
แบบนี้เลย
ตารางเมตรละ
คือขนาดปกติตารางเมตรละ 450
ครับ ก็ถือว่า ก็เป็นงานที่จบในที่เดียว
ใช่ค่ะ
นะครับพอเราได้พื้นฐานรากขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งสำคัญที่ต่อขึ้นมาก็คือการตั้งเสาแล้วคราวนี้เรามาดูการตั้งเสาทางฝั่งนี้นะเราดูเข้ามาดูนะครับเนี่ยอย่างเสาเนี่ยอย่างนี้เราก็จะมีเสาหลังบ้านอย่างบ้านหลังนี้ก็ใช้เสาเป็นอะไร
ค่ะ เสาเป็น4 นิ้วคูณ4 นิ้ว
4 นิ้วคูณ4 นิ้วแบบนี้เลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ที่ เสาที่แถมเคาะไม่ไหวเจ็บ
เดี๋ยวนะเราดูว่าบ้านนี้ตั้งกี่เสา1 2 3 4 5 6 6 เสานะก็เป็น6เสาเลยนะครับกับพื้นที่ประมาณนี้ 2 4
ค่ะ จำนวนเสาเนี่ยขึ้นอยู่กับความหน้ากว้างของงานด้วยค่ะพี่
พื้นที่งานเนาะ
อย่างน้อยอ่ะถ้าคิดคร่าวๆคร่าวๆเลยทฤษฎีเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตร 50 4 เมตรหรือว่าตามช่วงเสาของหุ่นโครงสร้างตัวบ้าน ค่ะ
ยึดตามนั้น
ใช่ค่ะ
ก็ได้เสาแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่มมีเสาขึ้นมานะครับแล้วก็มาสู่ข้างบนแล้วครับคุณผู้ชมครับด้านบนที่เราเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ วัสดุมุงครับตรงนี้ผมดูมันสวยจังเลยเป็นอะไรครับผม
อันนี้แผ่นหลังคาเป็น ไวนิลท้องเรียบรุ่น double lock ค่ะ
รุ่นที่ขายดี best seller ที่สุดตอบโจทย์ทุกคำถามอย่างที่คุณนพคุณพูดใช่ไหมครับไวนิลทองเรียบเนี่ยเราใช้ของตาภูเขา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับสิ่งที่
ค่ะ
CNroof เลือกเนี่ยแล้วคำนึงถึงตลอดก็คือวัสดุที่ดีนำมาใช้ให้กับทุกคน
ค่ะ
นะครับอย่างไวนิลนี้นะครับ มันไม่ร้อนไม่ดัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่หนัก
ค่ะ
ข้อดีคืออะไรคุณผู้ชมดูดีหลังบ้านแคบแค่นี้ แล้วถ้าห้องคุณลูกอยู่ด้านหลังคุณแม่หรือใครที่อยู่ด้านหลัง เสียงเนี่ยสำคัญไอ้กลางวันเนี่ยเรื่องความร้อนเรามั่นใจได้อยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไปเจอเสียงที่มันเป็นเหมือน เมทัลชีทสังกะสีเนี่ยมันก็จะปุ้งเป้ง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 
ใช่
ขออนุญาตนะขออนุญาตคุณผู้ชมครับผมไม่ได้นั่นนะผมทำให้ดูนะแค่นี้นะ ผมทำให้ดูนะ <laughs> ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเสียงคุณผู้ชมลองนึกถึงเสียงที่เป็น มันจะเสียงคนละคีย์
ค่ะ
นะมันจะคนละคีย์
มันจะเป็นเหมือน ตันๆอ่ะปุๆเสียงมันจะไม่แหลมมันจะซอฟต์ลง
มันไม่หนวกหู
ค่ะ
มันไม่หนวกหูเวลาฝนตกนะครับ เราเลือกใช้นะครับด้านบนนะครับโครงสร้างเนี่ยเหล็กจันทันเราใช้ขนาดเท่าไหร่ครับ
จันทันเป็น4 คูณ 2เหมือนเดิมเลยค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่รู้สเปค
ไม่ลดค่ะหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเหมือนกัน
ผมเคยมีคนถามมาว่าถ้าทำหน้าบ้านอะเหล็กอีกแบบหนึ่งหรือเปล่ากับทำหลังบ้านเนี่ยเหล็กอีกแบบหนึ่งเปล่าคือเราใช้สเปคเดียวกัน
ไม่
นะมั่นใจ
มันเป็นสไตล์ CNroof <laughs>
มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์CNroofนะครับเหล็กใหญ่เหล็กเบิ้ลมาตรฐานตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ในเรื่องของขนาดเหล็กแล้วก็ระยะเหล็กที่ให้ไปอ่ะมันอยู่ในมาตรฐานโรงงานแล้วก็อยู่ในมาตรฐานที่กำหนดที่มันมีความแข็งแรงค่ะไม่มี feedback ในอนาคตเรื่องแปรจันทันห่างแผ่นบิดไม้แผ่นกระดกไม้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่หลังบ้านจะควรต้องมี มันมืดใช่ไหมพอมันทำแล้วแสงสว่างที่เราให้ใช้นี่คุณผู้ชม
ไฟ
ไฟ ตากล้องไป
แบบนี้ไฟที่เราแถม
นี่คือเราแถมเนาะ
ค่ะอันนี้เรียกว่าโคมไฟกระบอก4 นิ้วที่เราจะแถมให้โครงสร้างละ 2 จุด
โคมไฟกระบอก 4 นิ้ว
ใช่ค่ะ
ตรงสร้าง2จุดนี่คือเราแถม2จุดใช่ไหม
ค่ะกรณีเรทรับงานนะคะอย่างที่แจ้งอะค่ะ15 ตารางเมตรนะคะได้ของแถม
อ๋อ
ตามรายการที่เราแจ้งเลยอันนี้ก็คือตัวอย่างไฟโคมกระบอก4
แล้วก็ หรอ
นิ้ว
ผมไม่เอาสีขาวได้ไหม
ได้ค่ะมี
มีสีอะไร
สีขาวสีดำโคมกลมโคมเหลี่ยม
มันช่างเยอะจริงๆมีทุกอย่างให้เลือก
ไฟสี warm white สีขาวใช่ค่ะโคมกับหลอดพร้อมติดตั้ง
อ๋อหลอดไฟแถมด้วยเหรอ เฮ้ย บอสแถมโคมไฟแล้วก็หลอดให้ด้วยเหรอโอ้โหธรรมดาที่ไหนเนี่ยเอาไฟก็เราก็เลือกสีได้นะจะไฟวอร์มไฟขาวก็ได้หมด
ใช่ ใช่ค่ะ
นะก็ดีนะอันนี้เรารู้แล้วนะ อีกหนึ่งอย่างรางน้ำกับท่อน้ำมานี่มา
อะไรอีก <laughs> อะไรอีก
ไม่ได้เราต้องให้ดู คุณผู้ชมดู
ท่อน้ำทิ้ง
มันเบิ่มมากเลยมา
ท่อน้ำทิ้ง2 นิ้วครึ่ง
ท่อน้ำทิ้ง2 นิ้วครึ่งรางน้ำ
รางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลส6 นิ้ว
เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานที่หลายคนถามถึงมาค่อนข้างเยอะกับการ ทำหลังคา ต่อเติมหลังบ้านนะครับทำพื้นที่ให้เป็นแบบพื้นที่ซักล้างเองพื้นที่ทำครัวเอง อย่างเงี้ยใช้ประโยชน์ละ
อย่างหลังเนี้ยคืออยากให้เป็นตัวอย่างเลยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าผมขอทำ ซักล้างนิดนึง 4 2 คูณ 2อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดนิดเดียวเนี่ยในเรื่องของแดดสาดกับฝนสาดอะบางทีมันใช้พื้นที่ได้น้อยแนะนำว่าให้ทำเต็มไปเลย พื้นที่จะได้ดูกว้างขึ้นแล้วก็คุมแทงด้วยน้ำไม่ร้อนไม่ต้องอาบน้ำร้อนตอนกลางวัน
ก็ดีอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดินไปดูข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้มองเลยว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ภายใต้เวลาประมาณเที่ยงแล้วมันก็
อะไรอีก คุณหนูจำไม่นะพี่นี่
มันไม่สิคือผมอยากรู้ว่ามันไม่ร้อนนะครับแล้วก็เวลาเที่ยงเนี่ยมันค่อนข้างดีและตอบโจทย์การใช้งานพื้นที่ที่หลายๆคนคงมีแบบนี้นะครับผมขอถามอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คุณผู้ชมดูมาทั้งหมดที่เราเดินเนี่ยสาธยายกันมาเนี่ย
ค่ะ
นานไหม ทำกี่วันเอาแบบคร่าวๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เราทำกันประมาณ
เฉพาะโครงหลังนี่นะ ไม่เกิน7 วัน
ไม่เกิน7วันเพราะเรามีการเทพื้น
ใช่ปกติหนูจะ5ใช่ไหมอันนี้มีเทปูนปูกระเบื้องช่างกระเบื้องด้วยมันใช้เวลา
ถูก มัน มีหน้างานหลายหลายหน้างานหลายส่วนเพราะฉะนั้นไม่เกิน7วันคุณก็จะได้
ใช่ค่ะ
แบบนี้ไปนะครับเอาล่ะก็เดี๋ยวสรุปราคาให้หน่อยได้ไหมกับตรงนี้ผมขอจบตรงนี้เลยนะว่าตรงเนี้ยประมาณพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะ33ถึง34
ใช่ 34 ตารางเมตร
รวมแบบเนี้ยพอจำได้ไหม
จบ จบหมดเลยลงเข็มเทปูนปูกระเบื้อง
เอาหมดเนี่ยแหละ
หลังคาอยู่ที่150,000 บาท
150,000 บาท
ค่ะ
150,000 บาทก็ได้แบบนี้ไปเลยแต่ต้องบอกนะว่า
ค่ะ บวกลบนะ
นะบวกลบแล้วแต่บ้านแล้วแต่พื้นที่นา
ค่ะ <laughs> เพราะว่าบางที อาจจะไปเรื่องขนาดเข็ม3 เมตร4 เมตร6 เมตรมันก็จะมีราคาที่ต่างกันไป
ก็แล้วแต่ แต่ก็เป็นไกด์อะคร่าวๆนะครับใครที่อยากได้แบบนี้ก็ลองติดต่อเรามาดูนะครับมาที่เพจของเราได้ใน CNroof นะ
ค่ะคร่าวๆค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็น Line เรา Line อะไร
Line ID Line จะเป็น @cnroof ค่ะ
CNroof รับทำหลังคานั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามทั้งคอมเมนต์ทั้งติทั้งชมนะครับก็ถือว่า
ค่ะ
เราเสนออย่างจริงใจนะเราก็เอารูปแบบที่เราทำให้ลูกค้าหลายๆเจ้าเรามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเราก็แบบนี้เรามีตัวตนจริงนะครับไม่ทิ้งหน้างานแน่นอนโอเคตอน
ค่ะ ค่ะ
EP นี้ครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็พูดเหมือนเช่นเคยครับเลือกสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบครับแล้ว CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันครับเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงแบบนี้นะครับส่วน EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเปิดน้ำร้อนหรือเปล่าแทงเนี้ย
ไม่ร้อนสิคะ
ไม่ร้อน <laughs> เดี๋ยวพูดบอกร้อนอาบน้ำร้อน